จากที่มีการปะทะระหว่างไทยกัมพูชากัมพูชาเจอผลกระทบเรื่องของเศรษฐกิจอย่างหนักเนื่องจากพึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลักรวมถึงนักท่องเที่ยวไทยด้วยวันนี้กระทรวงข่าวสารของกัมพูชาออกมาเปิดเผยนะคะผลสำรวจของนิตยสารชื่อดังที่อังกฤษเขาบอกว่ากัมพูชาติดอันดับประเทศที่เป็นมิตรสำหรับการท่องเที่ยวที่สุดที่สำคัญไฮไลท์ของเขาคือบอกว่าสูงกว่าเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามและไทยด้วยค่ะข้อมูลจากกระทรวงข่าวสารกัมพูชารายงานอ้างอิงนะคะว่ากัมพูชาคว้าอันดับ 5 ประเทศที่เป็นมิตรที่สุดในโลกในรางวัล Reader Choice Award ของนิตยสารท่องเที่ยว Condé Nast Traveler ประจำปี 2025 กัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าได้คะแนน 97.33 ทำให้คะแนนอยู่อันดับที่ 5 สูงกว่าเวียดนามและไทยซึ่งได้อันดับที่ 6 และ 8 ตามลำดับนะคะคะแนนของเวียดนามอยู่ที่ 97.27 ส่วนไทยเนี่ยอยู่ที่ 96.36 ค่ะนิตยสารท่องเที่ยวชื่อดังรายนี้ก็ให้ความเห็นว่าในฐานะประเทศที่มีผู้คนนับถือศาสนาพุทธนิกายเถรวาททำให้กัมพูชาจึงมีแนวคิดหลักในเรื่องของความเมตตาซึ่งเป็นคำในภาษาบาลีที่มีความหมายโดยประมาณว่าความรักอันไม่มีเงื่อนไขต่อทุกสรรพสิ่งก็เลยไม่น่าแปลกใจที่ชาวกัมพูชาจะต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความอบอุ่นและความเมตตาอย่างแท้จริงโดยไม่คำนึงถึงพื้นเพหรือว่าประวัติชีวิตของพวกเขาเหล่านั้นค่ะนอกจากนี้ยังระบุด้วยนะคะว่าตัวประเทศเนี่ยมีเมืองใหญ่หลายแห่งเช่นกรุงพนมเปญเมืองหลวงริมแม่น้ำที่คึกคักรวมถึงนครวัดอันงดงามมีชื่อเสียงในฐานะอนุสรณ์สถานทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยแต่หากมุ่งหน้าสู่ชนบทก็จะได้สัมผัสชีวิตที่แท้จริงของชาวกัมพูชาเป็นวิถีชีวิตผ่านโครงการโฮมสเตย์ที่เผยให้เห็นถึงวัฒนธรรมด้วยขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าเคนยาเนี่ยครองอันดับหนึ่งของประเทศที่เป็นมิตรที่สุดในโลกด้วยคะแนน 98.46 ตามมาด้วยบาเบโดสที่ 98.18 และเม็กซิโกที่ 98 คะแนนค่ะทั้งนี้นิตยสารดังกล่าวซึ่งชื่อว่า Condé Nast Traveler เป็นนิตยสารที่เป็นท่องเที่ยวนะคะเกี่ยวกับท่องเที่ยวเป็นหลักเลยเป็นนิตยสารชื่อดังจากอังกฤษด้วยเนื้อหาสำหรับผู้อ่านที่สนใจการเดินทางโดยเขาบอกว่าเขาเน้นไปที่ประสบการณ์ที่หรูหราและประสบการณ์ที่แท้จริงค่ะ
ผมอธิบายอย่างนี้ฮะผมเข้าไปหาข้อมูลมาแล้วไอ้เจ้าเว็บไซต์ ที่ชื่อว่านะครับ Condé Nast Traveler เนี่ยเขาก็เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเขาจัดอันดับหมดเลยฮะ
ค่ะ
จัดอันดับโน่นจัดอันดับนี่นะอ่ะ ผมจะ อ่านให้ฟังอยู่หัวข้อหนึ่งที่เขาจัดอันดับ หัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่บอกว่า Top Country in the World เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม
อันดับหนึ่งญี่ปุ่นฮะไทยเราเนี่ยติดอันดับด้วย
อืม
ติดอันดับที่ 15 ของโลกนะ
อืม ค่ะ
กัมพูชาไม่ติดเลย
อืม
เนี่ยฮะคืออันเนี้ยสื่อกัมพูชาเขาก็ยก การจัดอันดับที่เขาดูดีกว่าไทยไง
หัวข้อย่อย <chuckles>
เขาก็เอาจัดการจัดอันดับที่เห็นไหมกัมพูชาได้อันดับ
ค่ะ
5 ไทยอยู่แค่ 8 ผมก็ยกบ้าง
เออ
อันนี้ <laughs> การจัดอันดับ top country ฮะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวที่ยอดเยี่ยมที่สุดของโลก
เออ
เราติดอันดับ 15 กัมพูชาไม่ติด
อืมอันนี้เป็นคำถามย่อยเออ
ยกบ้างนึกออกไหมฮะ การจัดอันดับมันก็มีหลายแบบนะครับก็ยกตัวอย่างให้ฟังเพราะอันนี้พอมันอ้างอิงมาจากสื่อกัมพูชาเขาก็ต้อง
ค่ะ
เอาของเขาดูดีหน่อยนะฮะ
อืม